ต่อมานะครับ เราก็จะมาเพิ่มอุปกรณ์ ตัว magnetic switch นะครับ หรือตัว contact เลือกที่ contact นะครับ <coughs> อันนี้นะครับก็เหมือนกันอาจจะดูวิธีการติดตั้งโดยกดปุ่ม play นะครับวิดีโอนะครับนี่ผมข้ามขั้นตอนไปเลย แล้วกดที่ปุ่ม enroll นะครับ ไฟที่ตัว host base จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ หลังจากที่ปุ่ม enroll นะครับ แสดงว่าพร้อมที่จะ เรียนรู้ความถี่ของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการแยกสวิตช์นะครับออกจากแม่เหล็ก2ครั้ง เป็นสีน้ำเงินครั้งหนึ่งแล้ว2ครั้ง นะครับที่อุปกรณ์ก็จะเจอเป็นว่า contact นะครับ ปรากฏขึ้นที่ตัวแอปพลิเคชัน ไฟก็จะกลับไปเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เปลี่ยน contact นี้เราจะไปติดที่ประตูหรือหน้าต่างก็ได้นะครับ กดบันทึก แค่นี้เราก็จะมีอุปกรณ์นะครับมาติดตั้งนะครับอยู่ในระบบของเรานะครับ เราสามารถที่จะซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับที่มีประโยชน์อย่างเช่นตัว Smoke Detect นะครับเอามาทำการติดตั้งเพิ่มเพื่อที่จะไว้สำหรับตรวจจับควัน เพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวในครั้งต่อไป